เรื่องที่สองค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอนนี้นะคะมาบริเวณภาคกลางแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องของน้ำท่วม
น้ำ น้องน้ำนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเยี่ยมในหลายพื้นที่แล้วตอนนี้
ซึ่งตอนนี้ที่เป็นที่อ่างทองกับ
ค่ะ
พระนครศรีอยุธยาเนี่ย อันนี้ก็คือเรียกว่าโดนหนักมากนะคะ จริงๆแล้วตั้งแต่ช่วงของเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ที่อ่างทองเนี่ยก็ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านภราดรเนี่ยก็มีการลงพื้นที่อ่างทองที่ตอนนั้นคือน้ำท่วมเอ่อมากนะคะ แล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยอันนี้ก็คือท่วมกันหนักมากๆเลยนะตอนนี้
อืม อาใช่ค่ะ
นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เลยสั่งการค่ะ ให้ท่านรองนายกโสภณนะคะ แล้วก็ท่านรองนายกธรรมนัสเนี่ยมีการสั่งการเพิ่มเติมในการเพิ่มอัตราเงินเยียวยาพื้นที่รับน้ำบ้านน้ำท่วมเกิน สามสิบ วัน เร่งรัดให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยเราพบว่าคือมันเป็นการระบายน้ำกันเป็นทอดๆอะนะคะ ก็คือ
อาใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะว่า
จากเหนือมาเนาะ
ใน ในภาค ในภาคอื่น ไม่ว่าจะภาคเหนือหรือภาคกลางเนาะ
ค่ะ
คือน้ำเนี่ยมันจะมีการเดินทาง
อืม
อ่า สมมุติว่ามาจากเหนือก็จะเดินทางลงมา เอ่อ เหนือตอนบน ตอนล่าง แล้วก็มาถึงภาคกลางเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่า เพราะว่า อ่า แล้วก็เขาจะมีการเปิด เปิดปิดประตูน้ำนะ
อืม
มันไม่เหมือนน้ำแถวภาคใต้ที่ท่วมแล้วไหลลงสู่ทะเลได้
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ที่นั่นก็คือจะต้องไหลลงสู่แม่น้ำ หรือว่าแวะไปตามเขื่อนต่าง
คือก็ลงสู่ทะเลเหมือนกัน แต่ว่ากว่าจะถึงทะเลเนี่ยคือ
ๆอืม ใช่
โอ้โฮ
มัน
ต้องผ่าน
ระยะ ระยะทางเนี่ยไกล
ไกลมาก
แล้วก็ต้องผ่านหลายจังหวัด ซึ่งก็อาจจะทำให้จังหวัดที่น้ำผ่านเนี่ย
ค่ะ อืม
มันเกิดความเดือดร้อนเสียหาย
ใช่ค่ะ
น้ำท่วมโดยเฉพาะจังหวัดอะไรนะ พระนครศรีอยุธยาใช่ไหมคะ
อืม ตอนนี้อ่างทองกับอยุธยาเนี่ย
อ่า ที่ ที่มีข่าวที่ว่า
อยุธยาเลยค่ะ
ชาวบ้านคือทนไม่ไหวแล้ว คือน้ำท่วมหลายวัน ก็เลยต้องออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คือไปช่วยดูแล เอ่อความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็เลยทำให้ต้องมีการสั่งการเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มีข้อสั่งการเนาะถึงสถานการณ์น้ำท่วมหลังได้รับรายงานนะคะว่า สอง สองสาม วันนี้เนี่ยจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการระบายน้ำจากเขื่อนหลักๆ เช่นเขื่อนภูมิพล
ค่ะ
ซึ่งการระบายน้ำนี้อาจทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลลงมายังภาคกลางแล้วก็กรุงเทพมหานครเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
อืม
นะคะ ดังนั้นการบริหารจัดการน้ำจำเป็นต้องผันน้ำออกเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ แล้วก็มีการกำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจังหวัดเนี่ยประสานงานกัน แล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ค่ะ
ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็มีการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำทั่วประเทศกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งขณะนี้ค่ะสถานการณ์น้ำในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยยังต้องควบคุมอยู่นะแล้วก็จำเป็นต้องเร่งระบายออกจากเขื่อนหลักเพื่อป้องกันผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาด้วยนะคะก็อาจจะทำให้ในปริมณฑลนะนะปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพสมุทรปราการเนี่ย
ค่ะ
คือได้รับน้ำแต่คาดว่าจะไม่เลวร้ายกว่าปีที่ผ่านมา
ค่ะ
พร้อมชี้ว่าจากการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาขณะนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มอ่อนกำลังลงปริมาณฝนทางภาคเหนือและภาคกลางลดลงแต่จะเคลื่อนตัวไปเพิ่มในพื้นที่ภาคใต้แทน นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งได้สั่งการให้ทุกสำนักชลประทานในพื้นที่เตรียมแผนรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเนี่ยเพื่อบรรเทา เรื่องของความเดือดร้อนให้กับประชาชนส่วนท่านนายกเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าได้สั่งการให้ท่าน รองนายกรัฐมนตรีนายโสภณ สารัมเนี่ยซึ่งเป็นหน้าที่ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยมีการปรึกษาหารือกับ ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะในการพิจารณาอัตราเงินช่วยเหลือเยียวยาใหม่สำหรับพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่รับน้ำและยังให้พิจารณาอัตราเยียวยาสมทบสำหรับประชาชนที่บ้านเรือนอยู่ในน้ำนะคะเกินสามสิบวัน
อืม อืม ค่ะ
ก็คือน้ำมันท่วมอยู่ในบ้านเนี่ยสามสิบวัน
ค่ะ
นะคะโดยเร่งรัดดำเนินการให้เสร็จภายในเดือนนี้
อืม ก็คือเดือนพฤศจิกายนเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเรื่องเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกเนี่ยก็คือเน้นมาสามสัปดาห์ต่อเนื่องกันแล้ว
อาใช่ค่ะที่
นะคะตลอดที่เรามีการ นำเสนอเรื่องผลของ การประชุมนะเนาะ
อ่า เรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย หรือว่าสาธารณภัยในช่วงนี้นะ
ค่ะ
ท่านนายกเนี่ยเขาก็ได้ย้ำว่า
อืม
เนี่ยทุกอย่างควรจะทำให้เสร็จนะ โดยเฉพาะเรื่องของเงินช่วยเหลือเยียวยาเนี่ย
ใช
คือ่ควรจะทำให้เสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้
ค่ะเป็นเรื่องที่ท่านนายกเนี่ยเน้นย้ำมากๆเลยนะคะแล้วก็จริงๆครั้งก่อนเนี่ยท่านก็มีการพูดแต่ว่าครั้งนี้ท่านสั่งการเลยว่า
ค่ะ
ให้เตรียมไปทบดูมาตรการต่างๆเพื่อที่จะเพิ่มในพื้นที่รับน้ำนะคะต้องเข้าใจนะบางจังหวัดเนี่ยคือเขาท่วมคือเขาท่วมแบบนั้นเนี่ยเป็นเป็นเดือนนะคะ
เออใช่
คือที่แบบไปไหนไม่ได้เลยนะคะ
ก็คือนั่นแหละเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่า คือ คือก่อนหน้านี้ที่ว่าเขามีการออกมาตรการมาที่มีแบบ เก้าพัน ห้าพัน เนี่ย ก็คือเป็นการท่วมที่แบบไม่นานแบบนี้นะ
ค่ะ
อันนี้คือท่วม หนึ่ง เดือน สามสิบ วัน
อืม
มันก็จะต้องได้รับเงินเยียวยาที่สูงกว่า
ใช่
เออ ซึ่งเขาแน่นอนเวลาแบบว่า คือแม้ ถึงแม้ว่าน้ำท่วมแค่แบบไม่กี่ชั่วโมง เราก็เดือดร้อนแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านของเรา
ค่ะ
แต่นี่เขาท่วมแบบทั้งเดือนน่ะ
อืม ทั้งเดือนเลย
อืม
นะคะ เรียกว่าคือความเสียหายการใช้ชีวิต โอ้โห หลายอย่างมากๆเลยนะคะ
เออทุกอย่างค่ะ
ที่เกิดขึ้นนะ อันนี้ท่านนายกก็ให้ความสำคัญมาก แล้วก็ในขณะนี้เนี่ย วันนี้เลยนะคะ สิบสอง พฤศจิกายน แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็มีการลงพื้นที่จังหวัดอ่างทอง แล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เพื่อติดตามเรื่องสถานการณ์น้ำเลย
ค่ะ
นะคะ โดยเนี่ยใน ในขณะนี้นะคะ ท่านเนี่ยก็จะอยู่ที่ เอ่อ โรงเรียนป่าโมกวิทยาภูมิ อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะ แล้วเดี๋ยวท่านก็จะเดินทางไปที่อำเภอเสนา แล้วก็อำเภอผักไห่นะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
เพราะว่าท่านบอกว่าเป็นภารกิจเร่งด่วนที่จะบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องของน้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
แล้วก็ท่านก็ให้ความสำคัญเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูนะคะ
ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว
อาแล้วก็อย่างเร็วด้วยนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราฟังเสียงของท่านโฆษกนะคะ ที่ในการประชุมเนี่ยท่านนายกได้พูดถึงเรื่องของปัญหาน้ำท่วมค่ะ
นอกจากนั้นครับ ปัญหาสถานการณ์น้ำท่วม ซึ่งท่านนายกก็ได้รับรายงานจากท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านภราดรปริศนานันทกุลที่มีหน้าที่ในการกำกับดูแลนะครับท่านก็ได้ทราบสถานการณ์ว่าตอนนี้เนี่ยมวลน้ำจากผลซึ่งเกิดจากผลกระทบของพายุคันเมกีนะครับมีทำให้มีมวลน้ำเหนือเขื่อนเนี่ยสะสมจำนวนมากแล้วก็มีมวลน้ำจำนวนมากที่กำลังเดินทางเข้ามาสมทบที่เขื่อนภูมิพลดังนั้นในการวางแผนระบายน้ำนะครับจากนี้ไปเนี่ยทางสนทสทนชนะครับก็จะมีการระบายน้ำออกไปทางฝั่งทิศตะวันตกและทิศตะวันออกนะครับให้น้ำเนี่ยระบายลงไปในพื้นที่ทุ่งเพื่อเป็นการบรรเทาเพื่อเป็นการชะลอไม่ให้น้ำเนี่ยไหลลงมาสู่พื้นที่ที่อยู่อาศัยในอัตราที่เร็วและก็มากจนเกินไปนะแต่ทั้งนี้ก็จะมีผลกระทบครับก็จะมีผลกระทบในเรื่องของประชาชนที่จะต้องใช้พื้นที่ในบางพื้นที่เป็นพื้นที่รับน้ำท่านนายกจึงได้สั่งการให้ท่าน โสพลสาลัม นะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นผอ.ศูนย์ ช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยทางธรรมชาติ ได้ร่วมปรึกษาหารือกับท่านรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแล ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือท่านรองนายกธรรมนัสพรหมเผ่า ในการ พิจารณาอัตราเงินช่วยเหลือเยียวยาใหม่ สำหรับพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่รับน้ำและยังให้พิจารณาอัตราเยียวยาสมทบ สำหรับประชาชนที่บ้านเรือนเนี่ยอยู่ในน้ำเกินสามสิบวัน นะครับโดยในครั้งนี้นะครับท่านนายกก็ได้กำชับให้มีการเร่งรัด ในการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้ นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ท่านโฆษกบอกนะคะท่านก็ท่านนายกก็คือแสดงความห่วงใยเนาะแล้วก็เร่งเรื่องของการเพิ่มเงินเยียวยาสำหรับบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมหรือว่าอยู่ในเรียกว่าน้ำมันท่วมขังเกินสามสิบวัน
ค่ะ
นะคะที่จะเพิ่มแล้วก็อยากให้
ก็อาจจะได้ เอ่อ ก็คือจะได้เงินสมทบเพิ่ม
เพิ่ม แล้วก็เร่งรัดให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้พฤศจิกายน
พฤศจิกายนนะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเรื่องที่สองค่ะ